สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม diablo 4 นั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีฟาร์มเวลสำหรับผมละกันก็ 1-60 นะครับ ถ้าคำนวณเลยทำคำนวณเลยตั้งแต่เปิดมาเลยนะ ตั้งแต่เปิดมาเลยก็ประมาณ 2 วันผมรวมนะ เปิดมากี่วันนะตั้งแต่วันที่ 1 ผมเล่นตั้งแต่วันที่ 1 วันนี้วันที่ 10 อ่ะ 10 วัน ผมใช้เวลารวมๆก็ประมาณ 2 วันไม่นับวันที่ 10 ก็คือวันนี้ที่ปล่อยคลิปนะครับ ก็ประมาณใน 9 วันก็ เล่นรวมๆเฉลี่ย 2 วันเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีแรกเลยนะครับ ก็ช่วง 1 ถึง 45 ยังไงทุกคนก็ต้องวิ่ง quest หลักอยู่แล้วไอ้ quest เหลือง ก็คือมันจะให้ค่า EXP ที่ดีที่สุดเรามุ่งเน้นไปที่นั่นเลยครับ พวก quest รองอะไรพวกนี้หรือพวกดันพวกเนี้ยยังไม่ต้องไปลง แล้วก็สลับลงไอ้ quest ขาวทำ quest ขาวมันก็จะแนะนำการอาชีพต่างๆ หรือลงดันต่างๆ เพิ่มเติมม้าเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนั้นเมื่อเราได้มาช่วง Act 4 ใช่ไหมแล้วก็ดันจนจบ Act 6 พอจบ Act 6 ผมจะอยู่ที่เลเวล 45 ตอนเลเวล 45 เนี่ย มันก็จะเปิดพวกนี้แหละ มีอีเวนต์ให้ทำและเราก็จะรู้แล้วอะไรเป็นอะไร หลักๆผมก็จะวิ่ง Helltide Helltide เหมือนตอนนี้มันยังไม่เปิด Helltide คือโซนแดงที่อยู่ๆก็เปิดมาครับ โซนนั้นมันจะได้อะไรบ้างก็จำเป็นก็คือพวก material ที่ใช้ในการ craft อันหนึ่งเลยคืออันเนี้ยมันจะ drop อยู่ใน Helltide นะ คือแบบว่าสำคัญมากเลยเนี่ย ก็คือเอาไว้ use ในการแบบอัปเกรด หรือแม้กระทั่ง Aspect อะไรอย่างนี้เนาะอันนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้า Helltide เปิดก็เน้นวิ่ง Helltide สะสมอันนี้ให้เยอะๆเลย เพราะว่าค่อนข้างหายากนะครับ มันเปิดเป็นเฉพาะรอบๆ เพราะว่าตอนนี้ Helltide ก็ยังไม่เปิด ก็รอเปิดอยู่เพื่อจะไปเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมมาอัปเดตพวก Material อะไรอย่างนี้อีกทีนะ เรื่อง Helltide อะไรต่างๆนะครับก็พอผมวิ่ง Helltide ใช่ไหมก็จะได้เวลประมาณนึงแหละ มันเต็มที่ก็หลอด 2 หลอด แล้วก็เราวิ่ง Helltide วิ่งก็จะอยู่ที่เล่นจนไปจนเลเวล 50 หรือพอเล่นไปเลเวล 50 แล้วเราก็ต้องมาปลดล็อกดันอันนี้ครับ ดันตรงนี้เขาเรียกว่าคล้ายๆอันเนี้ยเนี่ยคล้ายๆอันเนี้ยเป็น capstone นะครับ เป็นแบบว่า cap level ของการอัพไปเรื่อยๆ เมื่อ 50 แล้วเราก็ต้องไปเคลียร์ดันนี้ พอเคลียร์ดันนี้เสร็จเราก็จะมาขึ้น World Tier 3 ได้เนาะตอนนั้นอ้อลืมบอกไปตอนนั้นผมจะอยู่ประมาณ World Tier 2 ยังไม่สามารถขึ้น World Tier 3 ได้ตอนเลเวล 45 ไป 50 นะครับ ก็จะทำแบบนั้นหลังจบเกมเนาะพอจบปุ๊บ พอ 50 ปุ๊บ เราขึ้น World Tier 3 ใช่ไหมทีเนี้ยมันก็แล้วแต่คนแล้วว่าอยากทำอะไรเก็บ quest ต้นไม้ก็เวลาหลอดเต็มอ่ะมันก็จะได้ EXP ประมาณแสนกว่า150,000ขึ้นไปนะครับ มันก็จะเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้ของรางวัลด้วยในกล่องเป็น material ต่างๆเนาะอันนี้ก็วิธีเก็บก็นี่แหละครับ สัญลักษณ์พวกนี้ก็คือ quest ต้นไม้หมดเลย แต่แนะนำให้ลงดันนะ ลงดันมันก็จะได้ทั้งเวล แล้วก็ได้ทั้งอันนี้ของ quest ต้นไม้ด้วย ลงดันก็จะง่ายสุดโอเค อันนี้ก็เป็น loop แรกที่ควรฟาร์มนะครับ แล้วก็ loop ที่ 2 ที่น่าฟาร์มก็เหมือนเดิมครับ ก็คือลงดัน Nightmare ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่ออัปเกรด Paragon ของเรานั่นเองนะครับโอเคแล้วก็จุดที่3นะครับอันนี้ผมพูดถึงตอนเลเวล50แล้วนะจุดที่3ตอนเลเวล50เราก็จะดูพวก World Boss ครับWorld Boss ก็จะได้ Material แล้วก็ EXP ประมาณหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังไม่เกิดตอนนี้แต่ว่ามันต้องไปคอยรอเวลาเนาะพวกนี้ก็ถ้าจังหวะดีก็ไปลงจังหวะไม่ดีก็ไปลงนะครับแล้วก็วิ่ง Helltide นะครับ Helltide ก็จะได้ทั้ง Material และ EXP ที่เยอะมากแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยเนาะโอเคครับจุดที่4นะครับที่ผมจะแนะนำเลยเป็นจุดสุดท้ายและอันนี้จะเป็นจุดที่ฟาร์มผมรู้สึกว่าฟาร์มสนุกและดีที่สุดเป็น loop ที่มอนเยอะที่สุดครับคือลงดันนี้ครับดันเนี้ยลงแบบไม่ต้องเคลียร์ quest นะครับเดี๋ยวผมไปลงให้ดูดีกว่าคนจะได้เห็นภาพด้วยว่าทำไมมันถึงดีที่สุดแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะเพราะว่าเพิ่งขึ้นมา World Tier 4นะครับยังไม่ได้ไป loop ฟาร์มนะ loop ฟาร์มอันนั้นผมได้ประมาณแสนถ้าตอน tier 2ผมได้ประมาณ160,000ครับแต่ว่าพอขึ้น tier 3แล้วได้ประมาณรอบละ 300,000ครับก็รอบหนึ่งประมาณ5นาที10นาทีรอบละ 300,000ประมาณนี้นะครับถ้าแบบว่าวิ่งทั่วดันเนาะไม่เข้าห้องบอสนะอันนี้เดี๋ยววิธีวิ่งเดี๋ยวผมจะไปวิ่งให้ดูนะครับแต่ไม่รู้จะไหวไหมนะตอน tier 4อันนี้นะครับก็จะเป็นลองคำนวณดูก็ 10-15 นาทีประมาณครึ่งชั่วโมงละ2เวลนะครับตอนผมเล่นจนมา60ก็คือผมก็จะวิ่งสลับกับลง ไอ้เจ้า Dungeon Nightmare นะครับก็จะประมาณโอเคเดี๋ยวเรา skip ไปดูที่ loop ดันเลยแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวผมปรับมาเป็น World Tier 3นะครับจะได้วิ่งให้ดูง่ายๆครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใช้ step เกินไปครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปลากให้ดูนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในดันแชมเปี้ยนแล้วนะครับ ดันนี้ก็ monster เยอะดีแล้วก็ลากดีได้กองเขาเรียกหมดดันก็หลักแสนนะครับก็ลากดีๆนะครับระวังตาย มันดุกันมากพวกนี้ มาดูกัน 1,150,000 นะครับ ตอนแรกที่ผมมี EXP ขึ้นมาประมาณ 36,000 ก็ กองละประมาณ 36,000 หมดดันก็จะประมาณ หลักแสนครับ จากที่คำนวณก็ World Tier 3มันจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ครับต่อรอบ นะครับขึ้นไป 50,000 ละ แค่ 2-3 กองก็ 50,000 แล้วครับ ถ้าใครเบื่อแบบว่า วิ่ง quest นู่นนี่นั่นอยากเน้นแบบว่า loop ดัน loop มอนก็อันนี้ก็เป็นจุดแนะนำนะครับนอกจากที่เราไปลง Nightmare เนาะ นี่ครับ quest เราไม่ต้องทำเลยนะครับ อันนี้เราโอ้โหเราได้ไป ประมาณ 100,000 แล้วอ่ะ ก็ loop ไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ออกใช่ไหมแล้วเราก็ลงมาข้างล่างจนมันหมดดัน แล้วเราก็ กดตัว E นะครับ แล้วก็ leave dungeon แล้วก็กด leave game แล้วก็เข้ามาใหม่ก็มันจะเป็น loop อย่างนี้เลยครับ มันจะไวที่สุดแล้วครับ ตรงนี้ แบบไม่ต้องไปไหนเลย ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บเลเวลของผม เดี๋ยวไงผมก็คงจะ loop อยู่โซน 3 ไปก่อนนะครับ tier 3 ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวสลับไปทำพวก Paragon board อะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้น่าจะไวสุดแล้ว แล้วก็ว่าจะวันนี้ใน stream ถ้าใน stream ผมก็จะหาโซนแดงวิ่งแล้วกันนะครับ มันยังไม่เปิด โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ